วันนี้เรามาอยู่ที่สนามบิน Suvannaphum จะเดินทางไปที่ออสเตรียก็คือเมือง Vienna นะคะ นี่กำลังรอ CHECK IN อยู่เลยคนเยอะมาก ต้องรอกันนิดนึงเนาะ พอ CHECK IN แล้วเราเข้าไปข้างในปุ๊บนะคะก็ตามภาพเลยก็จะมีสองข้างทางสำหรับที่ให้ช้อปปิ้งนะคะแบรนด์เนมเยอะแยะเลยนะคะข้างในนี่ยาวไปเลยเลยเดินยาวไปหา ตัวเลข C4 นะคะนี่ C4 ของเรานะคะของสายการบิน Austrian Airlines นี่นะคะเดินตามไปเลยลง ตามคนที่เขาเดินนำหน้าเราเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าชาว ยุโรปนะคะที่นั่งสายการบินออสเตรีย
เดินตามเข้าไปค่ะเนี่ยเดินตาม ไปรอ
ในวันที่เดินทางคือวันที่
เครื่องนะคะของ
1 พฤศจิกายนนะคะ
ออสเตรีย ไม่มีคนเลยค่ะโอ้ยมีคนเดียวคนนี้ดีใจมาก
สายการบินออสเตรียเป็นสายการบินที่
เข้าไปตรงนี้เพราะว่า
บริการแบบ full service นะคะนี่เข้าไปแล้วฝ่ายบริการจะใส่ชุดสีแดงน่ารักเลยรองเท้าแดงเห็นไหมคะ ที่นอนปลอกหมอนสีแดง Welcome มีบริการเสิร์ฟอาหาร2มื้อนะคะบนสายการบินออสเตรีย นะคะ ที่นั่งกว้างด้วยนะคะสำหรับคนที่สูง170นี่สบายใจได้เลยเพราะว่าตัวเองสูง172ก็โอเค นั่งคนเดียวด้วยติดหน้าต่างอาหารเสิร์ฟ2มื้อก็คือมื้อแรกก็ เราขึ้นเครื่องสักประมาณ2ชั่วโมงนะคะฝ่ายบริการจะเสิร์ฟอาหารมื้อแรกแล้วก็มื้อที่2ก่อนที่เครื่องจะลงจอดสัก2ชั่วโมงเราก็จะได้กินอาหาร2มื้อรสชาติของอาหาร Austrian Airlines บอกเลยว่าอร่อยถูกปากนะคะอาจจะไม่มีรสจัดแต่ก็จะเป็นรสชาติแบบฝรั่งเขากินกัน โดยเฉพาะขนมหวานอร่อยแล้วก็นี่ไข่ตุ๋นแล้วก็มีมันฝรั่งนี่อร่อยด้วยนะคะ มีขนมนี่ชิ้นนี้ชิ้นเนี้ยอร่อยจะละมุนละมุนลิ้นเราหน่อยนะคะแล้วก็ขนมก็จะแบบเป็นอะไรที่แบบนิ่มๆนี่อันนี้อร่อยค่ะอร่อยถูกปากนะ นี่อาหารก็ full service น้ำผลไม้น้ำเปล่า บอกได้เลย ประมาณตี 5นะคะเราไปลงที่ Vienna สนามบินแล้วก็เข้าไปในตัว F แล้วก็ไปเจอตม.นะคะจะมีคำถามให้เราด้วย1คำถาม นะคะเข้าไปใน gate ไปหา F กันนะคะ F F สองข้างทางก็มีร้านอาหารเครื่องดื่ม นะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเราก็จะเจอช่อง F แล้วก็เราจะมีจอมอนิเตอร์ให้เราดูว่ารอว่าเราจะได้ F หมายเลขอะไร มีคนนอนรอด้วยสักหน่อยเราพอขึ้นเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ที่ F16 เห็นไหมคะก็รอ CHECK IN นะคะ เครื่องจะขึ้นประมาณ 8:30 นนะคะตอนเช้าจะไปลงที่ฮันโนเวอร์เยอรมนีพักเครื่องที่ Vienna อยู่3ชั่วโมงซึ่ง Vienna เป็นสนามบินขนาดกลางแล้วก็ไม่ซับซ้อนสะอาดแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคนยุโรปนะคะวันที่เดินทางหาคนเอเชียไม่แทบไม่มีเลยอะ คนยุโรปซะส่วนใหญ่สนามบินสวยน่ารัก อากาศข้างนอกประมาณ 2 องศานะคะ ข้างในโอเคเราขึ้นเครื่องไปแล้วนะคะ นี่จะเป็นที่นั่งสองที่นะคะ ซ้ายขวา แล้วก็จะมีขนมให้เรา แล้วก็มีช็อกโกแลตตามรูปเลยนี่ช็อกโกแลตให้เราด้วย มีน้ำให้เราดื่ม ด้านล่างก็จะเป็นรูปของเมือง Vienna สวยด้วย เดินทาง1ชั่วโมงครึ่งนะคะ ประมาณนี้ไปลงที่ฮันโนเวอร์เยอรมนีนะคะ สวยงามมากแล้วก็มองลงจากที่สูงจะเห็นแม่น้ำของ Vienna ด้วยสวยมากนะคะ หวังว่าสักวันเราจะได้เจอกันใหม่นะคะ Auf Wiedersehen สวยงามที่สุด